สวัสดีจ้ะเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยจะพาเพื่อนๆมาดูบอนซี่ที่ป้าอ้อยเก็บไว้นี่แหละ เก็บไว้ด้วย แล้วก็บอนซี่ที่เพื่อนๆไม่ F ใช่ป่ะที่ป้าอ้อยเคยบอกพอไม่ F แล้วป้าอ้อยก็เปลี่ยนกระถางพอเปลี่ยนกระถางแล้วมันเป็นฟอร์มกอแล้วมันก็ใหญ่แล้วมันก็สวยแล้วก็ป้าอ้อยก็บอกว่ามันมีหัวนะเพราะว่าป้าอ้อยไม่เคยผ้าไม่เคยยุ่งกับบอนซี่ พวกนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยที่ป้าอ้อยเคยบอกพี่ป้านาอาบอกเพื่อนๆไปตลอดเนาะ วันนี้ป้าอ้อยก็เลยจะพามาทำคลิปให้ดูเพราะว่า เดี๋ยวบางคนเพราะว่าช่วงเนี้ยเขาค่ายหัวบอนซี่กันไงแล้วบางคนก็บอกข้อป้าอ้อย <laughs> มันมี จริงหรือไม่จริงหรือว่ายังไงเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันอย่างกับต้นนี้ต้นเนี้ยมันลืมชื่อจำชื่อไม่ได้แต่มันสวยมากเลยมันเป็นสีแดงเนี่ยเนาะเนี่ยมันไม่มีใคร F เพื่อนๆป้าอ้อยก็อยากจะเปลี่ยนกระถางเขาแหละแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนเดี๋ยววันนี้จะมาลือให้พี่ป้านาอาแล้วก็เพื่อนๆในคลิปนี้ดูเลยเนาะว่าเขามีหัวจริงไหมเพราะว่าป้าอ้อยก็ไม่รู้พอป้าอ้อย ก็ทำตามนี่แหละเพื่อนๆเหมือนกันมาเห็นพร้อมเพื่อนๆแต่อันเนี้ยมันอยู่ในบ่อเนาะป้าอ้อยก็เลยเอามา เพราะว่าเนี่ยดินมันเหนียวแหละเดี๋ยวจะมาให้พี่ป้านาอาดูเลย พอเวลาป้าอ้อยเปลี่ยนนะป้าอ้อยไม่ได้หรือแบบนี้นะจ๊ะนอกจากป้าอ้อยจะแยกนอกแต่โดยมากจะไม่แยกหรอกแล้วป้าอ้อยก็จะเปลี่ยน แล้วก็ท่ายไส้อันนี้ไปเลย ใส่กระถางไปเลยเพราะฉะนั้น ไข่ที่ซื้อบอนที่ป้าอ้อยไปมั่นใจได้เลยว่าป้าอ้อยไม่เคยรู้ดูหัวของไข่หรอกมีแต่เปลี่ยนแต่เราก็บอกว่ามีหัวก็ ดูเอาดูลำต้นเอานี่แหละก็คิดเอาว่ามันมี ไม่ได้อะไรเลยจากจิตสำนึกเนี่ยเห็นปะจ๊ะนี่มันจะเน่าอยู่แหละหัวนี่เน่าเนี่ยเห็นปะเพื่อนๆเนี่ยมันมีหัวก็คือจริงเนี่ยดึงเลย นี่มันมีซ่องต้นด้วยกันเห็นไหมนี่คือหัวนะจ๊ะ นี่หัวแล้วก็หัวใหญ่อย่างนี้เลยเห็นไหมป้าอ้อยบอกแล้วว่าบอนซี่ที่ป้าอ้อยแบ่งปันให้เพื่อนๆอ่ะมันมีหัวก็คือนี่เน่านะเนี่ยไม่ได้หัวผ้านะเนี่ยเพราะว่ามันเนี่ยมันจะยุบเนี่ยมันเลือดต้นเดียวเมื่อมันจะยุบไม่ยุบมันก็ออกดอกแล้วนอมันเตรียมขึ้นแล้วเนี่ยเห็นปะเยอะแยะเลย นี่ก็นอถ้ามันนอตรงไหนนี่ไงสีชมพูเนี่ยเด้เด้ขึ้นมานี่ก็นอนี่ก็นอเนี่ยนอเตรียมขึ้นทางนั้นเลยเนี่ยเห็นปะจ๊ะเนี่ยนี่คือหัวบอนซี่ป้าอ้อยที่จะบอกว่าหัวบอนซี่ป้าอ้อยลูกประมาณไข่ไก่หรือลูกมะนาวอะไรอย่างเงี้ย มันก็เรื่องจริงเนี่ยอย่างกับต้นนี้นี่ค่ายไปเมื่อวันก้อนนี่เอง อันเรียกทรัพย์เนี่ย เห็นปะไม่มีใคร F ที่ป้าอ้อยบอกอีใบเนี้ยมันอยู่มานานแหละโอ้มันแทงรอดขึ้นมาพอดีเนี่ยว่าจะ อันที่จริงต้องเปลี่ยนกระถางมันเดี๋ยวเรามาเนี่ยโหดินมันเหนียวหมดแหละ เดี๋ยวจะมาลือให้ดูป้าอ้อยบอกมันมีหัวก็คือมันก็ต้องมีป้าอ้อยถ้าว่ารู้ได้ไงไม่รู้ป้าอ้อยดูการเอาดูทรงเอาเพราะป้าอ้อยก็ไม่เคยรื้อไงเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมี เนี่ย เห็นปะนี่ดูหัว เนี่ย ป้าอ้อยว่านี่เห็นไหมหัวมันใหญ่ดีนะจ๊ะบอกเลยโอ้โหแล้วเคี้ยวตานอกเพียบเลยนี่ใครจะไปผ้าก็ได้ไม่ผ้าก็เปลี่ยนดินให้เข้าเลยเพราะดินเหนียวแล้วเนี่ยเห็นปะเนี่ยป้าอ้อยบอกแล้วเนี่ยใกล้ๆเลยนะเนี่ยไม่ใช่ว่าหัวเล็กๆนี่ให้ดูเลยนะให้ดูเห็นกระตาเพราะว่า นั่นแหละพูดแล้ว <laughs> มันไล่คนไล่อันนี้เราก็เลยเอามาให้ดูดีกว่าเนาะให้มันจบๆอันนี้คือณเมืองนนท์ใช่ปะ ลือมงคุณอ๋อณเมืองนนท์นี่ก็ณเมืองนนท์ไม่มีใครซื้อมันป้ายไม่สวย มันไอ้นี้นี่เรามาดูกัน ว่ามันมีหัวไหม เนี่ยพอป้าอ้อยก็เอาแบบนี้แหละเอาไปเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางแฟดนะ แล้วพอนั้นก็ย้ายมาเรียกเพื่อมีบางคนพูดอะไรว่าเฮ้ย ป้าอ้อยเขาได้อันนี้ไม่เห็นเอามาให้ดูเลยว่ามันมีจริงไม่จริงไปซื้อแล้วมันจะมีไหมอะไรอย่างเงี้ย เพื่อ บอนช่วยจัง อาจจะเอาแต่จอมาก็ได้ <laughs> เอาหัวไว้ไม่เคยนะเดี๋ยวก่อนแต่ก็ไม่มีใครว้าหรอกแต่ก็คือญาติทำคลิปให้ดูเฉยๆว่าถ้าบอกว่ามีก็คือว่ามันต้องมี เพราะบอนซี่เลี้ยงมานานแล้วเวลาป้าอ้อยไปซื้อมันจะเข้าน่ะจากพ่อขาแม่ขาน่ะเขาก็เลี้ยงมา4-5 เดือนแล้วป้าอ้อยก็มาเลี้ยงแบ่งปันเพื่อนๆอีกแหละจ้ะ เอามาแบ่งอีกเนี่ยเอามาค่ายนี่ไอ้ต้นนี้น่าจะสัก2 เดือนแล้วนี่มีปุ้ยเรื่องด้วย ปุ้ยเนี่ยดินกันเหนียวเหนียวปุ้ยเรื่องนะไม่ใช้หรอกป้าอ้อยไม่เคยใช้ ป้าอ้อยไม่ใช้อะไรเลย ใช้ใบก้ามปูอย่างเดียว แต่มาอยู่เนี่ยยังไม่เคยนี่เห็นปะ นี่ให้ดูหัวเนี่ย อันนี้ข้าวบ้งเลย อันนี้แสดงว่าหัวข้าวเพิ่งจะโตเนาะโตแล้วก็ยังไม่เคยยุบไม่เคยอะไรไม่เน่าเมื่ออันนั้นเรื่องเนี่ยหัวไม่ไหม้เลยให้ดูนอก เนี่ยนอเนี่ยอาจจะขึ้นมาเป็นใบป้ายเลยแบบที่ป้าอ้อยทำคลิปให้ดูต้นเมื่อวานจำได้ปะออกมาใบเรื่องเลยนะเนี่ยมันก็มาจากด้วยกันนี่แหละเห็นปะบอนซี่มันมีรุดป้ายมันมีไม่ป้ายนี่เห็นปะหัว และอันนี้ซื้อมา อันนี้เราซื้อต้นโตเนาะไอ้พวกกันเนี้ยก็แบบคือซื้อเนี่ยตอนที่ซื้อมาก็คือใส่แบบนี้แหละแล้วมาเลี้ยงจนขนาดนี้เนาะ อันนี้ซื้อตั้งแต่เด็กจ้ะอันนี้เขาเรียกว่า พญาห้ง เดี๋ยวป้าอ้อยเอาปลายออกก่อน พญาห้ง อันเนี้ยป้าอ้อยมันเป็นบอนที่ค่ายดีอ่ะแล้วมันก็ห้ายากป้าอ้อยซื้อมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ เก็บไว้เนี่ย1 ต้นเพื่อจะเอามาเอาหัวมาผ้าเอามาทำจำนวนนี้เรามาดูกันว่าอันนี้เลี้ยงตั้งแต่เด็กเลยนะตั้งแต่เบบี้ ว่ามันแค่ไหน นี่แหละเลี้ยงอยู่นอกตู้ไม่ได้ทำอะไรเลย ป้าอ้อยก็ตั้งใจจะมาผ้า เนี่ยที่ผ้าทำจำนวนโอ้โห นี่ได้หัวเท่านี้ถ้าลูกมะนาวแต่ดูนี่ มีนอซ่องนอนี้ถ้าเกิดว่าเหล่านั้นเราก็เอานอก็ได้เห็นปะ นี่อันนี้ก็จะประมาณเท่าลูกมะนาวเล็กๆนะไม่ใช่มะนาวใหญ่นี่คือพญาหงส์ก็เลี้ยงมา5 เดือน6 เดือนแล้วเนาะ อันนี้ไม่ได้ต้องใส่ปลายไปก่อนเดี๋ยวลืมได้ละพญาหงส์ นี่ เอาปลายเก็บไว้ก่อนเนี่ยอันนี้ป้าอ้อยตั้งใจจะเอามาผ้าเพื่อทำจำนวนก็คือพญาหงส์เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนอันนี้ตั้งใจจะมาเปลี่ยนกระถาง เดี๋ยวถ้าไม่เปลี่ยนป้าอ้อยก็ตัดแล้วให้เขาแตกใหม่เดี๋ยวเขาก็ช่วยก็เดิมอันนี้คือธิดาทศกัณฐ์ ธิดาทศกัณฐ์ก็ซื้อมาต้นเล็กๆเหมือนพญาหงส์นี้เลยนี่เดี๋ยวป้าอ้อยจะมาให้ดู เลี้ยงไว้ข้างนอกเลย ไม่ต้องอยู่ในตรงในตู้เลย เมื่อว่าเข้ายุบไปแล้วก็โผล่ขึ้นมาอีกนะเนี่ยก็น่าจะประมาณ5 เดือน6 เดือนเนี่ยใบเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเขามีหูใต้ใบนะจ๊ะธิดาทศกัณฐ์เนาะ นี่เดี๋ยวมาดูกัน ว่าเขาจะมีหัวแค่ไหนเพราะป้าอ้อยไม่เคยรื้อเลย แต่ดินยังดีอยู่เลย อันนี้เลี้ยงตั้งแต่เด็กประมาณ5-6 เดือน นี่เห็นป่ะจ๊ะ ก็ได้หัวพอๆกับพญาหงส์แหละเนี่ยให้มา หัวเขาก็จะแตกต่างกันนะจ๊ะสำหรับบอนที่ เพิ่งเกิดใหม่ที่เขาพาชินมากับบอนที่ว่ามันเป็นต้นที่เขาเลี้ยงมาโตแล้วแล้วป้าอ้อยก็มาแบ่งไปโอ้โหดูหนะเมืองนนท์น้อยเยอะมากเลย ไม่นี่เราเดี๋ยวป้าอ้อยฟังอย่างนี้แหละเดี๋ยวป้าอ้อยตัดใบไม้เดี๋ยวมันก็แตก นี่ให้ป้าจ๊ะนี่ก็มีเคี้ยวซ่องตาซ้ำตานี่ก็เคี้ยวเยอะ นี่คือธิดาทศกัณฐ์เนี่ยอยู่5 เดือน6 เดือนนี่เอามาให้ดู นี่แหละจ๊ะนี่ก็คือบอนซี่สำหรับหัวบอนซี่สำหรับ ใครที่ยังไม่เข้าใจหรือว่ายังไงว่ามันมีหรือไม่มีเนาะ ดูง่ายๆเพื่อนๆเนี่ยถ้าลำต้นเนี่ยใหญ่ขนาดตะเกียบอย่างเงี้ยยังไงก็หัวใหญ่หัวแก่เพื่อนๆเนี่ย ดูง่ายมากเลย ดูหัวป้าอ้อยก็ถึงได้บอกว่าอันเนี้ยมีหัวอันนี้ไม่มีนอกจากเจ้าป้าอ้อยซื้อไม้ค้ามาแล้วมันป้ายไปอันนั้นนะไม่รู้ <laughs> เนี่ยถ้าลำต้นแบบนี้ก็คือหมายมีหัวแน่นอนหมายเก้าแน่เนี่ยโอ้โหไม่รู้กี่รอบเนาะเอาละอันนี้ก็คือมีความรู้เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันพี่ป้านาอาประมาณนี้เนาะ อันนี้แหละจ้ะมาเดี๋ยววันนี้ป้าอ้อยก็มาค่ายบอนซี่ต่อนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าอ้อยขอเก็บอุปกรณ์แป๊บนึงก่อนอึ๊บ เก็บอุปกรณ์ ใส่ไว้ก่อน มาเดี๋ยวเรามาค่ายบอนซี่กันวันนี้ป้าอ้อยก็เอายักษ์ไอ้นี่ สีชดากับยมยักษ์ป้าอ้อยไปใส่กระถางแล้วแล้วก็มีคนท่ามลั่งไม้ พระชัยมงคลไม่ได้จ้ะไม่ขาย ไม่มีให้ขายจะไว้ทำจำนวนพอดีมันออกดอกด้วยให้มันออกดอกไปก่อน ป้าอ้อยก็มีอยู่ต้นเดียว ก็จะเอาไว้ทำพันธุ์แบ่งปันพี่ป้านาอานะจ๊ะเดี๋ยวมันสูญพันธุ์เดี๋ยวมันไม่มีเด้ เมื่อไอ้นี้แหละอินทรชิตน่ะที่ทำคลิปเมื่อวานน่ะ ตอนค่ายไม่ซื้อ พองอกซื้อเครื่องจังเลย ป้าอ้อยขายตั้งแต่ต้นละ150ตอนแรก170เลยมีลูกเป็นกอไม่มีใครซื้อ50ก็ไม่มีใครซื้อ100ก็ไม่มีใครซื้อ ก็เหอะอินทรชิตพอมาอย่างเงี้ยใครๆก็จะเอาแต่อินทรชิตไม่มีจ้ะ อันเอาไว้ให้มันโพ่ก้อนเนาะพอได้ป้าอ้อยต้องทำจำนวนไม่มีเหมือนกันจ้ะ มา เรามาเริ่มค่ายจากต้นที่หนึ่งนี้ก็เหมือนกัน ยักษ์สุละซ่า เพื่อนๆยักษ์สุละซ่านี่ยุบจนโพ่จนยุบไม่รู้กี่รอบนี่เริ่มกัดซี่แดงมาแล้วก็ไม่มีใครซื้อนะนี่เริ่มกัดซี่แดงแล้วแต่เริ่มมีคนซื้อแล้วนะกระทั่งย่ายมีคนซื้อไปหมดนี่ใบไม้ นี่เขาจะกัดซี่แดงแบบนี้ ป้ายด่างๆอย่างนี้ละมั้งเพราะว่าป้าอ้อยอะไม่รู้หรอกไม่เคยเลี้ยงได้มาก็รูปร่างแบบนี้เลยก็เลยเอามาแล้วก็ซี่เบญจรงค์น้ำทองนี่อย่างนึงนะ แต่ก็นะค่ายไม่มีใครซื้อเดี๋ยวนี้ใครกระท่าม ไม่มีนะจ๊ะเบญจรงค์น้ำทองนะหมด ไม่มี หมดแล้วในส่วนเลือแต่ต้นเล็กนี่นะจ๊ะ ยักษ์สุละซ่าพูดผิดกระทั่งนี้ป้าอ้อยข้อที่170 บาทจ้ะนี่ฟอร์มกอเลยนะจ๊ะนับ1นับ2นับ3นับ4เป็นไม้แยกนอนะพี่ป้านาอา170 บาทยักษ์สุละซ่า ต่อไปเนี่ยต้นเนี่ยป้าอ้อยบอกแล้วว่ามันสวยนะนี่ต้องเปลี่ยนกระถางเทพอมฤต ป้าอ้อยจะบอกว่าเขาจะกลายเป็นสีข้าวนะแล้วก็ใบสีชมพูอันนี้เป็นบอนเก้านะจ๊ะเทพอมฤตเนี่ยเขาจะกลายเป็นสีข้าวทั้งใบเลยนะจ๊ะเนี่ยเทพอมฤตและอันเนี้ยโอ้โหไม่รู้กี่ต้นฟอร์มกอเนี่ย4ต้น5ต้น4ต้นในกระถางนี่เนาะเทพอมฤตกระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาท เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระถางแหละ เพราะว่ามันไอ้นี่แหละจ้ะเนี่ยมันคับแล้ว เอามาค่ายก่อน200 บาทนะจ๊ะเทพอมฤตมันจะมีเทพอมฤตเทพเทวฤทธิ์นะจ๊ะเพื่อนๆ ต้องจำให้ดีเด้ออันนี้200 บาท นี่เทพ อมฤต มันจะกลายเป็นซี่ข้าวจ้ะบอลอันเนี้ยแล้วก็สวยมากจะบอกให้ มีกระถางเดียวเหมือนกันในส่วน อันนี้ อัน ท้าวเวสสุวรรณจะนี่ มาแยกนอกอันนี้มีแม่อันนี้มีลูกท้าวเวสสุวรรณกระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่160 บาทเพื่อนๆ160 บาท ท้าวเวสสุวรรณ ไม่ต้องรอข้องทุกนะไม่มีแล้วนะต้นละ100ไอ้นี้ นี่แหละ เอาอันนี้ได้ทุกอย่างมีค่าจัดส่ง70 บาทป้าอ้อยเมาใส่ได้3กระถางนะจ๊ะในหนึ่งหลังแบบนี้เนาะกระถางแปดด้วยกระถางอันนี้ด้วยแต่ถ้าเกิดกระถางแปดใส่3กระถางไม่ได้นะจ๊ะหนึ่งหลังเต็มพิกัดจะใส่ได้แค่ซองเนาะ นี่ ท้าวเวสสุวรรณ160 บาทโอ๊ยใส่แม่พันธุ์ ต่อไป รักเอ้ยอันนี้รักเอ้ยฟอร์มกอเด้อค่ะเลิกค่ะ จะว่าเขาไม่ป้ายเขาก็เริ่มป้ายมาแล้วนะตะมุตะมิตอนแรกก็ป้ายเยอะตอนนี้เขารุดป้ายรุดด่างไปหน่อย แต่กระช่างเถอะฟอร์มกอเดี๋ยวเขาก็มาอีกนี่ให้ดูนะกอจริงๆรักเอ่ยเพื่อนๆรักเอ่ยกระทั่งนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาท200 บาทรักเอ่ยมีใบไม่สวยนะจ๊ะเนี่ย จะตัดออกให้ไม่เป็นไร รักเอ่ย200 บาท มีรักเอ่ยก็มีสุดรักสุดรักยังจะยังไม่มี มีแต่ต้นเมะเอาไว้ทำจำนวนก้อน นี่หลักเอ่ย200 บาทนะจ๊ะฟอร์มกอเด้อนี่รอดไม้แทงนี่งออีกแล้ว ผูกไว้นี่นะจ๊ะ200 บาทไม้มีหัวนะ เพราะว่ากอธรรมชาติแบบนี้ นี่ก็เหมือนกันเตรียมเปลี่ยนกระถาง ค่ายเท่าไรก็ไม่มีใครซื้ออันนี้คือข้าวเฝ้า ซ่องต้น วันนั้นค่าย160วันนี้ป้าอ้อยข้อที่170 บาทเอาความสวยมาซ่องต้นใส่แม่พันธุ์อันนี้มีหัวแน่นอน ข้าวเฝ้า170 บาท ซ่องต้นนะจ๊ะเอาเพิ่มอีก10 บาทเลี้ยงจนสวยแล้ว ไม่ได้เลยเลี้ยงมานาน170อันนี้ถ้าไม่มีใครเอฟก็จะต้องลงกระทั่งเป็ดเพราะว่า สวยยังกับนางฟ้านี่170 บาทเข้าเฝ้า ถ้าว่าอะไรเข้าเฝ้าป้าอ้อยหนุมานเข้าเฝ้าจะ ต่อไปต้นนี้น่าจะเป็นเท้าสัตลุง เพื่อนๆเพราะป้าอ้อยเคยมีนี่ใส่แม่พันธุ์มีลูกดูรากมีลูกขึ้นมาแล้วหนึ่งต้นเท้าสัตลุงนี่นะจ๊ะ ใช่ไหมใช่เท้าสัตลุง เพื่อนๆป้าอ้อยเคยมีอยู่เนาะ นี่แหละ เท้าสัตลุงต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่170 บาทมีแม่มีลูกเป็นเบาะนี่ไป up size เป็นกระถางแป้ได้เลยนะเพราะป้าอ้อยกำลังจะเอามา up size อยู่เนี่ยเท้าสัตลุง เท้าสัตลุงพอแก่แล้วมันจะกลายเป็นสีแดงนะใบอ่ะเป็นพื้นเลยนะจ๊ะเท้าสัตลุง170 บาทมีทั้งแม่ทั้งลูก บอนเก้า โอ๊ยโอ๊ย ต้องให้แก่จัดนะจ๊ะแล้วเขาจะกัดเป็นสีแดงเป็นปื้นไปเลยนะจ๊ะนี่มีจุด เท้าสัตลุงต่อไป ต้นนี้ เมืองเกาะเกร็ด นี่ก็หมายมีหัว เนี่ย เห็นปะอันนี้ก็เป็นใบปลายของเขาเนี่ยบอกแล้วว่าฝนมันกระแทกอะเนี่ยเห็นปะมันจะช้ำน้ำเป็นแบบนี้อันนี้คือรอดไหมของเขาเนาะนี่คือรอดไหมแล้วก็นี่รอดมาอีกแล้วนี่ ด่างขนาดนี้เกาะเกตป้าอ้อยข้อที่160 บาทนะจ๊ะต้นนี้ใบนี้ไม่สวยแต่เดี๋ยวรอดไหมหมาก็สวยนะจ๊ะเพราะว่าบอนนอกตู้เนาะแต่ท่ามเนี่ยเห็นไหมความสวยใบเงาวับเลย160 บาทอันนี้มีหัวแน่นอนหัวแบบที่ป้าอ้อยทำคลิปให้ดูอ่ะก็ดูลำต้นสิจ๊ะเนี่ยแหละป้าอ้อยก็อาศัยดูลำต้นเอาแบบนี้นี่แหละจ้ะที่ว่ามันจะมีหัวหรือไม่มี ไม่ได้ว่าไปแวกดูโคนเขาหรอก เอาด้วยเพราะว่าเรา นั่นแหละ คิดเอาว่ามันน่าจะมีขนาดนั้น <laughs> อันนี้ยักษ์ขมูขี้วะนะไข่ท่ามป้าอ้อยไปเจอมาอีกแล้วนี่มันมีลูกอีกแล้วหนึ่งต้นยักษ์ขมูขี้ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่170 บาทมีลูกหนึ่งต้นนะจ๊ะยักษ์ขมูขี้เดี๋ยวดูป้ายก่อน ยักษ์ขมูขี้170 บาท เพราะว่าป้าอ้อยมีต้นหนึ่งอยู่ในแปลงเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์อันนั้นอันนี้ขายได้ เก็บไว้ย่างละต้นไม่ได้เยอะหรอกถ้าเก็บไว้ย่างละ3 ต้นมีว่าง ไม่มีที่ใส่170จ้ายักษ์ขมูขี้มีลูกด้วยมีลูกด้วยนี่ยักษ์ขมูขี้ อ่านก่อนใช้ไม่ผิดนี่นะจ๊ะยักษ์ขมูขี้170 บาทมาพร้อมลูกพร้อมเต้า อึบอึบ ต่อไป นี่ สวย ศิลาหุ้มทองจะบอกว่าศิลาหุ้มทองนี้มีไล่น้ามากเลยนะเพื่อนๆต้องเข้าใจนะจ๊ะอันนี้ไม้มีหัวใหญ่ด้วยแล้วนะโอ้โหสวยเฉงกระเดะขนาดนี้ดูใบไม้นี่ และนี่ใบไม้กำลังนี่แตกอยู่ตรงนี้รอดไม้เนี่ย อันนี้ลูกนะจ๊ะไม่ใช่ใบไม้นี้อันนี้ที่สีชมพูนี่ลูกนะจ๊ะนี่ใบไม้อยู่นี่ ศิลาหุ้มทองนะนี่ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทเพื่อนๆเพราะว่าไม้มีหัวใหญ่แล้วก็มีลูกด้วย มีลูกมันหนึ่งต้นทำไมรู้ว่าหัวใหญ่เพราะแยกโนมายายแยกให้ ป้าอ้อยมีกอใหญ่ และโอ้โหหน้าเทปแบบนี้ศิลาหุ้มทองเอาไปเลี้ยง ศิลาหุ้มทอง หน้าชมพู ดู200 บาทไม้มีหัวมีลูกหนึ่งต้นจ้าอันนี้ สามารถไปอัพโอ้ยหยิบปลายไม่ขึ้น up size เป็นกระถาง8 นิ้วได้เลยนะจ๊ะศิลาหุ้มทองนี่ให้ดูนี่หน้า ดูหน้าชัดๆสวยเฉียงกระดิ สวยเหมือนปะแป้งสวยมันจะคล่องเลย จะคล่องบอนสวย <laughs> อันนี้โอ้อันนี้อะไรอันนี้ก็ไก่ไงจ๊ะไก่อะไรไก่ เดี๋ยวเห็นมันใบเรื่องจะดึงออก ใบมันช้ำน้ำ เนี่ยใบมันเรื่องช้ำน้ำไก่ราชาวดีมีซ่องต้นนี่ในหนึ่งกระถาง เฮ้ยไม่ใช่หรอกมีต้นแม่ก็มีต้นลูกนี่นี่ลูกอันนี้แม่ นี่นะจ๊ะหนึ่งกระถางน่าจะเป็นบ่อนปลาอ้อยผ้าวนะ หรือหัวหยุบก็ไม่รู้จำไม่ได้ใกล้ราชาวดี ปลาอ้อยข้อที่120 บาทต้นนี้120 บาทใกล้ราชาวดี ไม่ใช่ราชาสวรรค์นะอันนี้ใกล้โบราณราชาวดี อย่ามามองอันนั้นนะมันก็ไม่มีแล้วนะ120นะจ๊ะ นี่เลี้ยงไปเถอะ ให้ยุบมาอีกสัก1 ปีเดี๋ยวเขาจะกัดซี่ซ้วยเองนี่กัดได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะจ๊ะ120เลี้ยงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขากัดเองอุ๊ยเสียท้อง ต่อไปมาไม้เทพอีกหนึ่งตัวอุ้ยด่างตั้งแต่เนี่ยปลายยันนู้นเลย ตั้งแต่ลูกยันแม่ <laughs> ชื่อ ยอดมงกุฎนี่ให้ดู นี่ด่างอย่างนี้ นี่ให้ดูลูกนี่ ลูกเล็กนี่นะลูกเล็กนี่ก็ด่าง มาลูกที่ซ่องด่างนี่ด่างไล่มาเลยเลยซ้ำด่างยันยอด นี่ อันนี้ไม้มีหัวมีลูกด้วย นี่ยอดมงกุฎอันนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทเหมือนกันจะหน้าสวยๆแบบนี้เนาะ200 บาทไม้ด่าง นี่ไม้ด่างเราก็ให้ค่ากับเขาหน่อยจ้า นี่โอ้โหกว่าเขาจะสวยขนาดนี้เนาะนี่ เม็ดชัดๆแบบนี้200 บาท เพราะว่าหมายมันห้วยใหญ่นะต้นดำๆเหมือนอันนั้นแหละอึ๊บเมื่อกี้มีเกาะเกต เจเนเรชันนั้น อันนี้มาเจเนเรชันนี้อีกแล้ว เกาะเกตเจนเดียวกันละจ้ะแต่มันมีซ่องต้นใบเรื่องต้น อันนี้ใบข้าว ใบข้าวนี้ออกมานี่ใบเรื่องเห็นป่ะเพื่อนๆเห็นรอดไหม นี่อันนี้มีแม่และลูกนะจ๊ะนี่เจนนี้ไซส์ใหญ่มีหัวเจนนี้ข้อ200เจนนั้น100ก็บาทเนาะ100เท่าไหร่มันจำไม่ได้มันกินค่ายไปแล้วต้องบอกเลยนะว่าเอาซ่องต้นหรือเอาต้นเดียวเกาะเกตน่ะจะเอาเกาะเกตเรื่องหรือเกาะเกตข้าว เกาะเกตเรื่องมีต้นเดียวเกาะเกตข้าวมีซ่องต้น200แต่มีหัวทั้งคู่จะรับประกัน รับประกัน เชื่อห้วยอ้อยเถอะนะ ไม่ลอกไข่หรอก เอาไปใส่กระถางไว้เลย ต่อไปเดี๋ยวจะแบ่งปัน8 นิ้วสักหนึ่งกระถางซ่องกระถาง8 นิ้วต้นนี้คือเทพ เดี๋ยวก่อน เทพอักษรา ใช่ป่าวะจะอ่านก็ ใช่น่าจะใช้ เทพอักษรา ถ้าไม่ใช้ก็เซตที่พันล้านแหละเพื่อนๆ <laughs> แล้วแต่ ด่างทุกป้าย นี่แรกๆไม่ด่างนะนี่ออกใบไม้นี่ใบไม้มาวันนั้นยังเคี้ยวอื้อๆนี่ใบไม้ออกมาด่างทั้งหมด ด่างทั้งหมดเลยแรกๆเขาไม่ด่างเลยนี่แต่ออกใบไม้มานี่ด่างทั้งนั้นนะจ๊ะตะมุตะมิแล้วป้าอ้อยจะบอกว่านี่หัวเต็มกระถางเลยก็เนี่ยนี่ขึ้นล้อมรอบเลยนี่1 2 3 4 5ต้น เพื่อนๆ5ต้นป้าอ้อยข้อที่300 บาทจ้ะนี่เอาไปเปลี่ยนกระถางไม้ได้เลย5ต้น300 บาท เศรษฐีหมื่นล้านหรือเทพอักษราไม่รู้ไม่มั่นใจเพื่อนๆเนี่ยอันนี้แหละเนี่ยก่อนแน่นๆแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่กระถางที่1ต่อไป กระถางที่2 ล่วงตาเมืองใส่แม่พันธุ์ วันนั้นเนี่ยค่ายใบเนี่ยไม่มีใครซื้ออ่ะใบไม้โพแล้วเนี่ยวันนั้นเนี่ยใบเนี่ยมันช้ำน้ำเห็นปะนี่ลูกนะจ๊ะลูกก็เรื่องอ่ะแม่ก็เรื่องนี้ล่วงตาเมืองเพื่อนๆล่วงตาเมืองมีลูกมีนอมีลูกมีนอใส่แม่พันธุ์ดูต้นดูต้นให้ดูต้นก่อนนี่ ล่วงตาเมือง300 บาทเหมือนกันจ้ะล่วงตาเมืองเนาะ ข้อที่300 บาท ใครซื้อไล่ต้นอยากจะต่อก็ต่อได้นะ แต่ไม่ให้หรอก <laughs> ให้เจ้าประจำ <laughs> จะมาต่อทำไมสวยขนาดนี้ดูสิ300 บาทแล้วก็ใส่แม่พันธุ์มีทั้งลูกทั้งแม่เนี่ย สามารถไปทำจำนวนเนี่ยมันก็แตกนอแตกอะไรเพียบ300 บาทโอ้โห อันนี้เขาก็มีป้ายอีกอันนึง ป้ายนี่เยอะแยะนี่นะจ๊ะนี่แต่ใบเนี้ยมันเสียเพราะว่ามันป้ายไงมันด่างไงมันช้ำน้ำเราบ่อนนอกตู้เนาะ ต่อไป มีล่วงตาเมืองแล้วก็ต้องมี อะไรเนาะมะนีล้อมเพชรนี่ก็ใส่แม่ผันหัวใหญ่เหมือนกันเนี่ยให้ดูลำต้นต้นเท่านั่นแหละที่ให้ดูนี่ต้นอันนี้มีลูกซ่องต้น มณีล้อมเพชรนี่แล้วก็สวยอย่างนี้โอ้โหเพชรชัดๆแบบนี้นี่ให้ดู วนให้ดูเลย นี่เพชรสีชมพูเพชรสีแดง เป๊ะ มณีล้อมเพชร280 บาทจ้ะนี่กระถางนี้เนาะ280 บาทไม่ได้รวมส่งนะทุกอย่างมีค่าจัดส่ง70 บาทนะจ๊ะ นี่ค่ายตามหน้าไม้เนาะหน้าไม้สวยๆแล้วข้องปออ้อยบอน ต้นใหญ่ หัวใหญ่ ต้นนี้ ใครยังไม่มีก็เอาไปสะสมไม่ค่อยมีมาค่ายจะมามองว่ามันไอ้นี้อันนี้คือมหาอำนาจแต่จะบอกว่าหัวใหญ่มากอันนี้กระถางก็ยาวมากนักด้วย แล้วดูใบไม้ออกมาดำบื้อๆเลยดูรอดแต่ไม่ได้ขี้เขานะไม่รู้ว่าเขารูปร่างยังไงแต่เนี่ยมหาอำนาจเพื่อนๆเนี่ยดำๆดุๆอย่างนี้เลยมหาอำนาจนี่ป้าอ้อยข้อที่300 บาทเพื่อนๆต้นใหญ่ไฟกระพริบ แล้วจะป้าอ้อยจะบอกโอ้โหชื่อก็ดีเม็ดเป็นสีส้มนะ สีแดงส้มเปรดๆเลย แล้วแกจะเป็นยังไงอีกมันรู้ใบจะดำๆเขียวๆเปอะ มหาอำนาจนี่เอาไป300 บาทเอาละจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆของบอนซี่ ที่มันมีหัวจะมีลักษณะแบบไหนเลี้ยงมาประมาณไหนป้าอ้อยให้สังเกตเลยพี่ป้านาอาถ้าบอนซี่จะหัวใหญ่หรือว่าบอนซี่กำลังลงหัวบอนซี่จะเลือกแค่ก้านเดียวต้นเดียว ถ้ามีใบดกบอนซี่หัวเล็ก ถ้ามีใบแค่ก้านเดียวต้นเดียวบอนซี่จะหัวใหญ่เพราะว่าเขาเข้ากำลังสะสมอาหารแล้วก็ไปลงอยู่ที่หัวเนาะถ้าอยากให้หัวใหญ่ๆเพื่อนๆเลี้ยงให้มันอดยากเลี้ยงให้เขาอดยากเนี่ยตั้งข้างนอกแบบป้าอ้อยอย่างนี้แหละมันถึงได้หัวใหญ่ไหวอันนั้นบ่อก็จริงนะจ๊ะแต่หนามไม่มีหรอกมีเป็นบางที <laughs> ไม่ได้มีน้ำเนี่ยก็ยกมาเนี่ยน้ำยังไม่หยดเลยเห็นปะเอาพอเชาะแฉะเชาะแฉะไม่ได้ว่ามีเยอะหรอกพี่ป้านาอาเนาะช่วงหน้าฝนถ้าหน้าร้อนหน้าแรงก็ว่าไปป้าอ้อยเปิดทางน้ำออกไว้ฝนตกมาน้ำไม่เคยคั่งในบ่อจ้ะคือมาโดนบอนซี่ก็ไล่ลงไปเลยประมาณนั้นเนาะ สุดท้ายฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาก็ป้าอ้อยขอฝากช่องป้าอ้อยด้วยเนาะจ๊ะป้าอ้อยคนเมืองเหน่อเนี่ยเนาะเพราะว่าป้าอ้อยขายบอนซี่ขายบอนซี่บอนซี่ธรรมชาติบอนซี่เก่าบอนซี่โบราณบอนซี่เลี้ยงนอกตู้ พี่ป้านาอาสามารถเอาไป ขยายทำจำนวนได้ถ้าซื้อจากป้าอ้อยป้าอ้อยจะขายบอนซี่ต้นใหญ่ไม่มีกระถาง4 นิ้วจะมี5 นิ้ว6 นิ้วแต่โดยมากจะเป็นบอนที่มีหัวแล้วเป็นไซตั้งแม่และไซแม่พันธุ์เป็นปูเป็นยาบอนซี่ทั้งนั้นแหละอย่างอันนี้ก็น่าจะเป็นยาเนี่ยเป็นปูเป็นยาแล้วเนาะรุ่นแบบนี้เลยบอกว่าจะค่ายอย่างนี้ทั้งนั้นนะจ๊ะ ฝากเพื่อนใหม่ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนเนาะที่ให้การสนับสนุนเมื่อวานป้าอ้อยไม่ได้ส่งของนะจ๊ะเพราะว่าป้าอ้อยไม่มีลัง ไปห้าลังมาแล้วฝนก็ตกตอนเช้าแพ็คไม่ได้เพราะว่าบ้านใหม่นี่มันที่มันไม่สะดวกเนาะถ้ายังไงเดี๋ยวป้าอ้อยก็ส่งของให้พี่ป้านาอาตามเดิมนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า